น้ำคิดว่าให้มันเหลวๆหน่อยนะ อ่ะอีกหนึ่งถ้วยตวงแล้วกัน อ่ะ
ในถ้วยตวงอะ
ก็ไม่มีก็มือตวง
ไอดีกินลูกชิ้นทอดไหม
แค่มึงคนเดียวไม่ได้หรอเมื่อชวนพวกมันทำไม <laughs> มือค่ะ เพราะว่าใช้ช้อนก็คืออาจจะกระเด็นใส่หน้า อร่อยให้หก สกปรกให้สิบ
ร้อยเลยอันเนี้ย
อุ้ย แรงอยู่นะเตอร์ สวัสดีค่ะ และพบกับรายการแคทหิวนะคะ วันนี้ขออนุญาต กินแบบเป็น feel แบบว่าอาหารง่ายๆ เป็นเมนูเมนูเบรกนะคะ คือเนื่องจากว่าเมื่อคืนเนี่ยเราเนี่ยกินหมูกระทะ และทีนี้ลูกชิ้นเหลือ ก็เลยอยากจะทอดนะคะ เป็นแบบว่าเมนูง่ายๆเลย ก็ก่อนอื่นเรามีลูกชิ้นละ เรามีแป้งทอด มีน้ำมันพืชละ เหลือแค่น้ำจิ้มไก่ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปเซเว่นเซใจกันนะคะ ไปกันค่ะ ล่าสุดนะคะท่านผู้ชม เหมือนปฏิบัติการอะไรสักอย่าง น้ำจิ้มไก่ แม่ประนอมค่ะ ก็กินคนเดียวก็กินขนาดนี้ก็พอนะคะ แค่นี้ค่ะ ไปจ่ายตังค์
สิบเก้าบาท มีอวันเดอร์ไหมครับ
ค่ะ
กดเบอร์ได้เลย
ได้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะคะ เอ๊ะ ที่ออฟฟิศสิ <laughs> เป็นบ้านไปแล้วค่ะ ไปค่ะ ว่าอด วันนี้ไม่มีผู้ที่ขับปอร์เช่มาลา เป็นในครัวค่ะ โอเคค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าที่ออฟฟิศมีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นนี่ก็คือแป้งข้าวเจ้าดูได้จากการมัดกันอะไรโกกิก็มัดไว้ค่ะวิธีการทำแป้งที่เราจะใช้ชุบแป้งทอดก็คือมีแค่นี้กับน้ำเปล่าเพราะจริงๆต้องใช้น้ำปูนใสแต่ว่าไม่มี นะคะ แล้วก็ปรุงรสแป้งด้วยพริกไทยกับนี่เนาะแล้วก็นี่ค่ะ นี่ก็คือลูกชิ้นที่ฉันบอกว่าฉันเก็บไว้ค่ะท่านผู้ชมดูสิถ้าไม่รีบกินก็คือน้องจะ เปื่อยยุ่ยไม่ไหวแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเตรียมแป้งก่อนเลยแล้วกันปริมาณขออนุญาตกะเอาเพราะว่าก็คือดูดูมานะคะแต่ว่าไม่ได้แม่นส่วนผสมขนาดนั้นอ่ารู้เลยว่าใครมัดแบบนี้ดิฉันเองก็คิดว่าส่วนผสมน่าจะครึ่งๆแหละอ่ะอันนี้ก็คือกะเอาสักประมาณหนึ่งถ้วยตวงแล้วกันแล้วก็อันนี้หนึ่งถ้วยตวงนะคะ มันต้องกินได้สิว้าย ที่ทำแป้งก่อนเพราะเดี๋ยวมันต้องพักไว้ให้น้องเซ็ตตัวก่อนนะคะน้ำคิดว่าให้มันเหลวๆหน่อยนะ อ่ะหนึ่งถ้วยตวงแล้วกัน อ่ะ
ในถ้วยตวงอะ
ก็ไม่มีก็มือตวง
แล้วเรียกถ้วยตวงได้
เรียกถ้วยตวงเผื่อแบบเพื่อนๆจะไปทำตาม
ทำอะไรกินอ่ะ
อืมนี่คือเอ่อเมนูมือว่างค่ะพี่มีเดี๋ยวหนูทำให้กินนะ
ไหนมึงบอกมึงลดน้ำหนัก
อืมมันมันเหลือไงข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างเออมันเหลือในบ้านเราก็จะเหลือไว้ทำไมล่ะ
กินด้วยได้ไหม
ได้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 เพราะว่าเหลือเยอะอยู่
ทำเพื่อกูด้วยนะ
ได้
ไอดีกินลูกชิ้นทอดไหม
แค่มึงคนเดียวไม่ได้หรอเมื่อชวนพวกมันทำไม <laughs> ก็อันนี้คือเมื่อกี้ใส่หนึ่งถ้วยตวงแล้วน่าจะไม่พอน่าจะเป็นถ้วยครึ่งเดี๋ยวจะขอพักแป้งไว้ประมาณนี้นี่ตีให้มันเป็นประมาณนี้นะ ก็คือนวลๆเนียนๆอ่า โอเคขออนุญาตพักไว้นะคะทีนี้เราก็จะมาที่น้องลูกชิ้นซึ่งไม้เนี่ยดิฉันเก็บไว้เนื่องจากว่าเคยทำบาร์บีคิวกินที่ออฟฟิศนะคะ ก็ได้ทำการตัดน้องไปนิดนึงเพราะว่าน้องยาวเกินไปอ่าเดี๋ยวขออนุญาต จิ้มลูกชิ้นนะคะเคยป้าเวลาแบบเราไปหาซื้อลูกชิ้นทอดกินอะแล้วมันแบบว่าเนี่ยหนึ่งไม้อย่างเงี้ยไม้ยาวๆอย่างเงี้ยให้แค่สามลูกอะเราจะไม่อย่างนั้นค่ะเราจะให้สี่เอ้ยไม่ใช่ใส่ไปเลยห้าลูกจะสุกปะวะต้องบั้งปะวะไม่ต้องบั้งก็ได้แหละพูดกับใครพูดกับตัวเองพูดคนเดียวไม่มีเพื่อนเล่นก็หมดอันนี้ก็คือแบ่งเพื่อนกินได้เลยเพราะปริมาณค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกิดว่าถามถึงมูลค่านี่คิดว่าเคยเห็นในเซเว่นอะประประมาณประมาณเนี้ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบบาทได้นะ น้ำมันก็คือมีอยู่แล้วที่ออฟฟิศนะคะเพื่อนๆค่ะ แป้งที่เราพักไว้ก็น่าจะโอเคแล้วแหละเดี๋ยวเราจะมาปรุงแป้ง แล้วก็ตั้งกระทะรอเลยเพราะว่าอย่างที่บอกกระทะน้องเขาร้อนช้ามาก ขออนุญาตไปหยิบกระทะนิดหนึ่ง เดี๋ยวเรามาปรุงแป้งนะคะแล้วก็อย่างที่บอกใส่ผงปรุงรส ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็คือเป็นผงปกติทั่วไปแต่แต่คือแบบซื้อเยอะอ่ะแล้วแบบใช้ไม่หมดสักทีมันก็เลยกลายกลายเป็นก้อนอย่างเงี้ยเราคือต้องตีดีๆเลยนะ มือค่ะเพราะว่าใช้ช้อนก็คืออาจจะกระเด็นใส่หน้า อร่อยให้หก สกปรกให้สิบ
ให้ร้อยเลยอันนี้
อุ้ย แรงอยู่นะเตอร์
ล้างมือยังครับ
พี่ล้างแล้วเพิ่มพริกไทยนิดนึง เพราะว่ามันจะไปอร่อยที่น้ำจิ้มไง น้ำจิ้มแม่ประนอมเนี่ย ต้องเป็นสปอนแล้วนะ เราไม่มีที่เอ่อตีแป้งนะคะก็ใช้ส้อมก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าทำกินเองไม่ได้ทำขายเนาะก็ อาจจะไม่ได้พิถีพิถันมากเห็นไหมแต่จริงๆอะทั่วไปร้านร้านแบบร้านลูกชิ้นอะเขาจะใส่สีผสมอาหารนะแกแบบให้มันเป็นสีส้มหรือว่าสีเหลืองอะไรเงี้ยแต่นี่ไม่ใส่เพราะว่าทำกินเองเนาะไม่ต้องสวยก็ได้ อะ แต่ว่าเราจะไม่ได้มีเท่านี้เพราะเราต้องคลุกแบบแป้งที่ยังไม่เปียกด้วยอ่าเลือกเป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ เพราะว่าแป้งโกกิใกล้หมด เป็นแป้งที่แบบเราใช้ลองลองลองเอ่อตัวลูกชิ้นลงไปก่อนแล้วเราต้องชุบแป้งแห้งก่อนแล้วเราค่อยไปใส่แป้งเปียกมันจะช่วยให้มันกรอบขึ้น วันนี้เราจะใช้เป็น น้องคนนี้นะคะในการช่วยเรา เริ่มเดือดละเราก็จะต้องนำน้องลูกชิ้นนะคะคลุกแป้งที่ยังไม่เปียกก่อนเพื่อที่จะไปคลุกแป้งเปียกเพราะว่ามันจะทำให้มันกรอบมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอใช้ช้อนช่วย นี่ อาบค่ะ วิธีคนอ้วนๆอย่างเรา ต้องกินแป้งเยอะอยู่แล้ว นี่ เราจะทอดทั้งไม้เลยนะคะ จริงๆอ่ะแบบมันต้องทำเยอะจนแบบจุ่มลงไปอย่างเงี้ยทั้งไม้แล้วแบบแป้งก็จะติดๆตรงเนี้ยก็อร่อย ชอบแทะกินตรงนี้ ไปค่ะ ว้ายกระเด็นกระดอน กระทะดิฉันไม่ร้อนเลยนะคะ งวดหน้าดิฉันจะต้องงองแงให้หัวหน้าดิฉันซื้อเป็นแก๊สให้ละ อ่าหอมใช่ไหม อุ้ย
เอาจอบจอบนะจอบจอบ
จอบๆเลยเหรอได้เลย
เอาจอบจอบ ไม่จอบไม่กิน
ได้ อ่าคุณอัดดูดูสีดู
ทองอาราม
นี่ ทองอร่ามจริงอันนี้คือแบบเราไม่ใส่ เอ่อสีผสมอาหารนะคะ
ไอ้ลูกชิ้นอะไร
ลูกชิ้นทอดกรอบค่ะลูกชิ้นเหลือที่อัดกินหมูกระทะเมื่อคืนไง
อ๋อ
อ่าเหมือนเราก็ซื้อเผื่อวันนี้ด้วยแหละ มับ อุ้ยกลิ่นดีนะคุณผู้ชม เลิศนะกลิ่นดีนะน้องที่ออฟฟิศบอก ใกล้เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ จริงๆเป็นรายการกินหรือเป็นรายการสอนทำอาหารดิฉันงงไปหมดแล้วตอนนี้ อ่ะปิดไฟเลยละกัน แล้วเดี๋ยวจัดจานเรียบร้อยค่ะแล้วก็เดี๋ยวไปกินกันนะคะ และนี่ก็คือลูกชิ้นทอดนะคะฝีมือเดียนเองแน่นอนว่ามากับน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมนะคะแม่ประนอมเข้าได้นะคะ ใส่ไปเลยหมดขวด อ่าก๋วยเตี๋ยวปกป๊อกก็ผ่านนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะไปถ่ายก๋วยเตี๋ยวปกป๊อกนะคะ เอาละหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมหน้าตาดีสองจับจับดูเนี่ยอ่ามีความกรอบกรุบ นะคะและอันดับที่สามนะคะก็คือรสชาติเดี๋ยวเดี๋ยวชิมแบบยังไม่จิ้มก่อนนะ อืม อร่อยเหมือนกินที่ร้านเลยคุณ นี่ไม่ได้พูดนะ แต่พูดไปแล้ว อ่ะนี่นะ ชิมค่ะกับน้ำจิ้ม ตราแม่ประนอม อืม อืม แล้ว แตงกวาเหี่ยว อืม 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 จอยจอยจอย แต่อย่างตัวแม่ เราจะมากินทีละลูกได้ยังไง เนี่ยค่ะ ปลาเบอร์สอง อืม ปรบมือให้ตัวเอง ทำคุณผู้ชมค่ะ ไปลองทำกันดูได้ เดี๋ยวฉันจะหาอันที่มันแป้งเยอะๆก่อน เด็กอ้วนอย่างเรา อืม รส นะคะก็คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะก็เอาไปลองทำให้ลูกหลานชิมดูนะหรือว่าเพื่อนๆที่ออฟฟิศมีให้ทำแบบนี้นะคะก็ไปลองทำกันดูเลยเนาะนะคะเป็นเมนูง่ายๆนะคะส่วนรายการแคทหิววันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะที่ช่อง เก้าสิบห้า Club Entertainment ด้วยนะคะในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย ลองชิมเลย อร่อย มันกินก็อร่อย อืม อืม อัดมาเลย
จะได้กินโถทำนานจังเลย คนถ่ายมันหิวรู้ไหมเนี่ย
ทำเยอะไง เผื่อเผื่อ
อืม
อืม
จำนะ
ขอขอทีเดียวห้าลูก
ได้
ไม่ไหวว่ะ
ได้รอดู
โชว์คอลึกหน่อย
ไม่ใช่แบบนั้นดิ
ลึกๆเลย
<laughs> อย่างนี้มันไม่ได้ มันเป็นอย่างนี้
อร่อยอร่อยอร่อย ไม่ถึงห้าลูกอ่ะ
โอ้จบแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ยไม่ได้หรอกปากกว้าง ตามตามถนนเลยอะ
ไฟ